ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ มาดามแป้งโพสต์ AFC ยก หนึ่ง แข้งไทยใน แปด นักเตะที่น่าจับตามองชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ โดยทางสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้เปิดเผยชื่อ แปด นักเตะที่น่าจับตามองในศึกชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยมีชื่อของสุพนัทเหมือนตา กองหน้าวันเดอร์คิสของเมืองไทยติด หนึ่ง ใน แปด นักเตะที่ต้องจับตาบนเวที ยู ยี่สิบสาม ปี ชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ ร่วมกับทางอีคังอินจากเกาหลีใต้ เตอร์กีอันอันมาจากทางซาอุดิอาระเบีย ครุยูมัตสุกิจากญี่ปุ่น คูซาอิน นอสซาเอฟ จากอุซเบกิสถาน ยาชิน ซัมบานีจากอิหร่าน เหงียนเทียนบินจากเวียดนาม และคาโดชิงซิกจากอิรัก โดยทาง เอ เอฟ ซี ได้กล่าวถึงสุพนัทเหมือนตามาว่า ในช่วงก่อนหน้านี้ สุพนัทเหมือนตานั้นได้สร้างชื่อในวงการฟุตบอลเอเชียไปแล้ว มันยากที่จะเชื่อนะว่าเขาคนนี้เพิ่งจะอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีแต่กองหน้าจากทางบุรีรัมย์ได้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก หลังทำประตูใน เอ เอฟ ซี Champions League ด้วยวัยเพียงแค่ สิบหก ปี และก็ยิงประตูในทุกระดับทางของทีมชาติเลยนะ ซึ่งน้องชายของสุภโชคสารชาติที่ล่าสุดคนพี่เพิ่งจะย้ายมาเล่นในเจลีก ไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าสุพนัทนั้นมีความสามารถและก็ศักยภาพไม่ได้เป็นรองพี่ชายของเขา และก็มีโอกาสที่จะระเบิดฟอร์มออกมาในศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปี และนี่เป็นโอกาสที่ดีเป็นอย่างมากในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ บทสรุป FIFA Day นัดที่สอง ทีมชาติไทยปะทะทีมชาติบาห์เรน โดยงานนี้ธีรศิลป์ยิงนำบาห์เรนได้สองประตูช่วงทดเจ็บสองครึ่ง ซึ่งงานนี้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โพกิ้งทำศึก FIFA Day แมตช์ที่สองในช่วงเดือนพฤษภาคม พบทีมชาติบาห์เรนในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมาที่สนาม บี จี Stadium ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง โดยงานนี้มาโน่โพกิ้งเซอร์ไพรส์ส่งแข้งใหม่อย่างทางพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล ที่เพิ่งเข้าซ้อมเป็นวันแรกไปเมื่อวานนี้ ลงยืนยันเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงในครั้งนี้ ซึ่งทีมชาติไทยนะฮะได้ได้ประตูขึ้นนำเร็วในช่วงนาทีที่สอง จากการยิงจุดโทษอย่างเฉียบขาดของกัปตันทีมชาติไทยธีรศิลป์แดงดา และกำลังจะจบ สี่สิบห้า ทีแรกอยู่แล้ว ทีมชาติบาห์เรนมาตามตีเสมอทีมชาติไทยสำเร็จ หนึ่งต่อหนึ่ง และก็จบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้ เข้าสู่ครึ่งหลังทั้งสองฝ่ายพยายามเปิดเกมแลกใส่กันแต่ก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มเติมได้มาเข้าสู่ช่วงนาทีที่ เก้าสิบบวกหนึ่งนะฮะทีมชาติบาห์เรนได้ประตูพลิกขึ้นนำทีมชาติไทยเป็นสองต่อหนึ่งจบเกมทีมชาติไทยแพ้ทีมชาติบาห์เรนไปหนึ่งต่อสอง โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยและก็มาโน่โปรกิ้งหัวหน้าโค้ชเตรียมทำภารกิจใหญ่สำคัญบนเวทีเอเชียลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ qualifier ที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยทีมชาติไทยนั้นอยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับทางอุซเบกิสถาน มัลดีฟ และก็ศรีลังกา โดยทีมชาติไทยมีเป้าหมายเดียวคือการคว้าตั๋วไปรอบสุดท้ายประเดิมเกมแรกพบกับทางทีมชาติมัลดีฟวันที่ แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบุกเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยดวลทีมแกร่งทีมชาติบาห์เรน โดยกันนี้เรามาดูความคิดเห็นแฟนบอลกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งครับ ฉันคิดว่าวันนี้ไทยควรได้คะแนนฟีฟ่ามากกว่านะ คอมเมนต์ต่อมาล้มเหลวกับผลลัพธ์แต่ไม่หยุดปรับปรุง การคิดบวกคือเกมกระชับมิตร คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้ดีแล้วควรจะเสมอกันนะถูกต้องแล้ว คอมเมนต์ต่อมาผมว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องที่ดีนะ ปัญหาที่ชัดเจนก็คือความอ่อนล้าของเขาในช่วงท้ายเกม และมาโน่โปกิ้งต้องหาทางแก้ไขทันที คอมเมนต์ต่อมาทีม บี ไทยแลนด์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยครั้งแรกนั้นถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาไทยนั้นเล่นได้ดีกว่านะ แต่ว่าทางไลท์แบ็กเนี่ยนอนสองครั้งเสียสองประตูเลย คอมเมนต์ต่อมามันเป็นเกมที่ดีครองเกมมากกว่าสร้างการเจมตีได้ดีกว่า แต่ปัญหาคือคุณไม่สามารถจบสกอร์เพียงลำพังได้ ต้องแก้ไขซึ่งกันและกัน รอให้ผู้เล่นตัวจริงกลับมาและปรับปรุงใหม่นะ คอมเมนต์ต่อมา แล้วไทยแพ้เสียไปกี่แต้มจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ไทยวันนี้แพ้เป็นเพียงแค่ทีมสำรอง C และก็ D แค่เตรียมทีมมาไม่ดี ไทยยังปล่อยพลังไม่เต็มที่จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมา ประเทศไทยมีผู้เล่นคุณภาพดีมากมาย แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่พยายามทำงานอย่างหนักเพื่อจะสีธงของพวกเขา คอมเมนต์ต่อมา แมตช์ที่น่าเบื่อทีมไทยไม่สามารถทำอะไรได้ในครึ่งหลัง อยู่ ยี่สิบสาม ปีประเทศไทยนั้นคือความหวังต่อไป คอมเมนต์ต่อมา ได้ยินมาว่าเพื่อนไทยอยากจะแซงเวียดนามในอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งใช่ไหม คอมเมนต์ต่อมา ทำดีที่สุดแล้วในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันจริงไทยแลนด์เต็มไปด้วยผู้คนมากมายและก็การสนับสนุนจากแฟนๆ จากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมา การทำประตูเมื่อจบแต่ละครึ่งเป็นแท็กติกที่แย่มาก สู้กันต่อไปไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา บาห์เรนหยุดสถิติไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด เกมติดต่อกันของโพกิ้งได้นะในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีอะไรต้องอายประเทศไทย คุณพยายามทำอย่างดีที่สุดแล้ว จัดต่อไป คอมเมนต์ต่อมานั่นทีมไทยบีจริงหรือไม่บาเรนไม่ได้ดีขนาดนั้นเมียนมาเผชิญหน้ากับพวกเขาแล้วและก็เพิ่งเสียไปสองประตูรวมจุดโทษด้วย คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามก็ไม่ต่างกันอยู่แล้วเร็วๆนี้อันดับทีมเวียดนามที่รักจะลดลงนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีกับไทยที่แพ้จากแฟนบอลเวียดนามและคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่าไม่มีสุพนัทชนาธิปและก็สุภโชคในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมทีมชาติไทยของเรานะฮะที่พ่ายแพ้บาเรนไปสองต่อหนึ่งก็ถือว่าเป็นนัดกระชับมิตรและก็ทีมชาติไทยแบบไม่ฟูลทีมนะฮะชุดนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขยังไงต้องรอดูกันต่อไปในแผนการของมาโน่โพกิ้งในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ชนาธิปเจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ฟอนตาเล่ดึงคู่หูเก่าซัปโปโรมาร่วมทัพนะ โดยการเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับทางชนาธิปสงกสินดาวรุ่งทีมชาติไทยของเราในช่วงเจลีกเลกสองเมื่อจู่ๆโคจิมิโยชิดาวรุ่งอดีตคู่เก่าที่เคยเล่นร่วมกันบนชินฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรโผล่ใส่ชุดคาวาซากิฟอนตาเล่ซ้อมเตรียมจะลุยศึกเจลีกในช่วงเดือนที่สองนี้ โดยทางชนาธิปสงกสินได้โพสต์ภาพข้อความเพื่อนเก่าโคจิซึ่งนั่นหมายความว่าเรานั้นจะได้เห็นชนาธิปสงกสินผนึกกำลังรุกร่วมกับทางโคจิมิโยชิดาวรุ่งพรสวรรค์ทีมชาติญี่ปุ่นกันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นั้นอยู่ในสีเสื้อสีฟ้าแห่งทัพอันชูโรเนโร เป็นว่างานนี้ก็ดีใจกับทางชนาธิปสงกสินนะฮะที่เจอเพื่อนเก่าโคจิคนนี้และกลับมาสวมชุดใส่สีฟ้าเหมือนกันอีกในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โค้ชทีมชาติบาห์เรนเปิดใจถึงศักยภาพของทีมชาติไทย โดยการที่ทางเฮริโอซูซ่ากุนซือบาห์เรนชื่นชมเกมรุกของทีมชาติไทยที่ค่อนข้างน่ากลัวนะพร้อมกล่าวขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่ดีซึ่งบาห์เรนนั้นเอาชนะทีมชาติไทยไปได้สองต่อหนึ่งในเกมกระชับมิตรส่งท้ายก่อนจะลุยเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสองรอบคัดเลือกซึ่งเขาได้บอกว่ามันเป็นเกมที่ดีนะสำหรับไทยและก็เราที่ได้ผลการแข่งขันผมคิดว่ามันเป็นการเตรียมตัวที่ดีหลังจากที่ผ่านมาหลายเกมทั้งเจอกับทางไทยและก็เมียนมาก่อนเอเชียนคัพมันทำให้เรานั้นมีประสบการณ์ที่ดีและมีความมั่นใจที่ดีนอกจากนี้ก็ได้ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศมากยิ่งขึ้น ผมรู้สึกดีนะหลังได้มีเกมการเตรียมตัวหลายเกมและก็ได้ปรับสภาพทีมอย่างไทยมีจุดแข็งที่เราต้องปรับตัวอย่างครึ่งแรกไทยเล่นเกมรุกได้รวดเร็วทางเรานั้นก็พยายามปรับแผนและก็ปิดพื้นที่พยายามแย่งบอลกลับมาให้ได้เร็วจากเกมที่ผ่านมาก็ขอบคุณสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยรวมถึงสถานที่ที่ดีในการเก็บตัวที่ บี จี ปทุมขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่ดีในครั้งนี้ การเตรียมทีมเรานั้นเพิ่งได้เห็นความแข็งแกร่งของทีมชาติไทยโดยเฉพาะเกมรุกหลังจากที่เรานั้นปรับแผนก็จะพยายามบอกให้นักเตะนั้นดุดันเพื่อชิงพื้นที่ให้จงได้อย่างครึ่งแรกนั้นต้องยอมรับนะว่าไทยเหนือกว่าผมพยายามกำชับให้นักเตะปิดพื้นที่และครึ่งหลังเราทำได้ดีในการกดดันทีมชาติไทยในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นัดกระชับมิตรนะฮะ ทีมชาติไทยก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ก็พ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย ก็ถือว่างานนี้ต้องเตรียมตัวไปสู้กันศึกใหญ่ที่ใกล้จะมาถึงแล้ว ยังไงซะก็ไปให้กำลังใจพวกเขากันเยอะๆนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย บายมาโน่โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ